เอาตัวรอดในโรงพยาบาลเถื่อนนะคะทุกคนอุ้ยนั่นมัน ให้ตายอ้ายว้าย ทุกคน เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในเกม Roblox เช่นเคยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะปอเนี่ยจะมาเอาตัวรอดในโรงพยาบาลเถื่อนนะคะทุกคน คือสมัยก่อนเนี่ยปอก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ค่อนข้างกลัวหมอนะคะกลัวเข็มฉีดยานะคะกลัวการตรวจร่างกายนะคะ นะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะปอก็จะมาเอาตัวรอดในโรงพยาบาลน่ากลัวอันนี้กันนะคะคุณหมอคะคุณหมอทำไมคุณหมอหน้าตาน่ากลัวน่ากลัวจังเลยคะ <laughs> จริงอ๋อเดี๋ยวนะคือว่าเราเนี่ยจะต้องเอากุญแจไปใช่ไหมคะใช่แล้ว เธอจะต้องหยิบกุญแจมาแล้วก็ทำการกดไขไปที่ประตูโว้นี่คือด่านที่เราจะต้องฝ่าไปใช่ไหมคะใช่แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ก็ไม่เห็นจะยากเท่าไหร่เลยนะคะไปฮะไปโอ้โห อย่าบอกนะคะว่าอันนี้เนี่ยมันคือฟันปลอมใช่ไหมคะ คือแต่ก่อนเนี่ยปอก็เป็นเด็กที่แบบว่ากลัวฟันปลอมมากๆเลยนะคะแต่ก่อนเนี่ย คุณป้าปอหรือว่าคุณยายปอเนี่ยจะชอบใส่ฟันปลอมนะคะตอนตื่นนอนเนาะนั่นคือปอน่ะก็ชอบแอบมองเวลาคุณป้ากับคุณยายน่ะใส่ฟันปลอมนะคะ มันแปลกดีเนาะปึ๊บโอ๊ยตายเลย เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน โอเค ด่านนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ๊ย อ๋อคือเราห้ามเหยียบเลยนะคะทุกคน โอเค มา ฉันต้องรอดก็คือเราต้องห้ามเหยียบฟันปลอมนะคะรอบนี้นะคะไปทางไหนวะโอเคอุ้ย โอ้อันนี้คือเป็นแปรงสีฟันนะคะฟึบ พึบ พึบ เด็กคนไหนที่ไม่ชอบแปรงฟันนะคะจะต้องถูกทำโทษนะคะทุกคนค่ะว้ายอ๋อต้องห้ามเหยียบน้ำนะคะโอเครู้เรื่องแล้วค่ะโอ้โหเมื่อกี้คือแบบว่าปอสะดุ้งแรงมาก โอ้ยง่ายมากเลยค่ะอันนี้นะคะโคตรจะง่ายเลยนะคะ โอเค โอ้ โหว้ายสีเหลืองไม่ผ่านนะคะก็คือว่าจะต้องเดาว่าอันไหนเนี่ยที่มันเดินไปได้เนาะ สีส้มไม่ผ่านเฮ้ยอันนี้ไปได้โอเค สีแดงเลยว้าวโอ้โหเดินเช็คก็ไม่ได้ด้วยนะคะทุกคนงั้นก็ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้เนี่ยจิ๊บจอยอันนี้คือไปได้เนาะแล้ว นาย ว้ายโอ้ ขอบคุณมากที่นายเนี่ยยอมเสียสละเพื่อเรานะคะ <laughs> โอเคค่ะทำการเซฟนะคะอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คือเป็นห้องรอทำฟันหรือเปล่าโอ้สวัสดีฮะคุณหมอโอ้ยเดี๋ยวนะนี่มันห้อง อะไรเนี่ยอ๋อมันคือห้องตรวจฟันหรือเปล่าคะทุกคน เฮ้ยตรงนี้คือมีมีดด้วยนะคะขอเก็บมีดได้ปะคือปอเก็บมีดไม่ได้หรอ เอแล้วอันนี้อ๋อ ต้องกดอะไรหรอ อ๋อต้องกดสวิตช์นะคะทุกคนค่ะใช่ไหม โอ้ห้องนี้ไงโว้ย นี่มันเราฟันปลอมนี่นะ น่ากลัวจังเลยทุกคนเห็นแล้วก็แบบว่าตกใจเลยนะคะคือปอเนี่ยไม่ชอบฟันปลอมแบบนี้เลยค่ะมันน่ากลัวทุกคนจริงๆโอเคแค่นี้เนี่ยจิ๊บจ้อยดูดิทุกคนผ่านฉลุยเลยเห็นปะ ว่าแต่เราต้องเข้าห้องไหนเนี่ยเพื่อน อุ๊ยที่นี่คือที่ไหนโอ้ มันคือด่านต่อไปนะคะอุ้ยทุกคนโอ๊ยเอ้าทำไมอะทำไมไม่ได้ล่ะคะ ฉันพลาดตรงไหนไปหรอ อ๋ออุ้ย โอ๊ยแล้วทำไงอะ อันนี้คือยังไงคะ คือเราต้องผ่านยังไงคะทุกคน เฮ้ยเอ้าอ๋อ น้องมานี่เร็วน้องตามพี่มาเลยน้องเราอะต้องออกทางนี้น้องเร็วทางนี้เร็ว นี่ ออกทางท่อระบายอากาศนะคะทุกคนโอ้ สุดยอดไปเลยและนี่คือหมอเนี่ยแอบงีบนะคะทุกคนค่ะให้ตายเถอะคุณหมอแอบงีบในห้องทำงานนะคะหมอคะตื่นแล้วค่ะหมอ โอ้กำลังดูทีวีด้วยนะคะโอเคค่ะอันนี้คืออะไรคะเนี่ย คืออะไรหรอทุกคน ฮะ อะไรหรอนายไม่บอกเราเลยอ่ะมันคืออะไรหรอคะอ๋อ นี่เหรอ ก็คือต้องเอาบล็อกนะคะมาใส่ ในช่องนี้ใช่ไหมโอ้สุดยอดไปเลยครับผมแล้วไงต่อคะทุกคน อ๋อโอเค แล้วก็กลับไปทางเดิมนะคะ นี่ทางเดิมไปได้แล้วค่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอดีเลยนี่มาด่านต่อไปกันโอ้โห ด่านนี้บอกเลยว่าง่ายชิวๆเลยปึ๊บปึ๊บ อ้า คือปอก็พลาดได้เนาะทุกคน ตื้อมาก จริงๆคือด่านโคตรง่ายอะแต่คือปอพลาดได้อย่างไรคะเนี่ยทุกคนเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่นะคะ รอบนี้เนี่ยเราจะไม่พลาดอีกแล้วนะคะโอเค เป็นทางนี้นะคะทางท่อระบายอากาศนะคะเอ้านายเป็นไรเหรอ เอานาย เกิดอะไรขึ้นกับนายเหรอเพื่อน ก็คืออ๋อนี่ห้องนี้เหรอคะ ห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ย ด่านนี้นะคะบอกเลยว่าโคตรง่าย ชิวๆเลยว้าวเว้ยนั่นมัน ผู้ชายคนนั้นนะคะคือฟันเหลืองมากนะคะทุกคน ดูนี่สิทุกคน ให้ตายว้ายว้าย ทุกคนเราเข้ามาอยู่ในฟันของผู้ชายคนเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วดูนี่สิคะฟันเหลืองมากๆเลยแปลว่าผู้ชายคนนี้นะคะเขาเนี่ยไม่ได้แปรงฟันเลยแน่ๆเลยแปลว่าเขาเนี่ยไม่ชอบแปรงฟันนะคะทุกคน โอ้ยฉันว่านะนายเนี่ย ควรจะไปหาหมอบ้างนะเพื่อนโอ้โหด่านนี้อุ้ย เอ้ยแต่ แค่นี้นะง่ายๆครับผมอุ้ย ข้างหน้าเหมือนจะเป็นผลไม้เลยค่ะทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าจ้ากล้วยส้มแล้วก็กีวีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอ๋อมันคือเลมอนเนาะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นโอ้เป็นบันไดนะคะเพื่อนๆว้าวหวัดดีฮะพนักงานไปฮะ และนี่คือเฮ้ยอะไรเนี่ยขี้หมาเหรอเฮ้ยมันคือหนอนที่อยู่ในปากของผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า หนอนขึ้นในปากเลยเหรอว้าวที่นี่คือที่ไหนเนี่ยและนี่คือบ้านของใครกันอ๋ออันนี้คือเป็นคลินิกหมอนะคะทุกคนอย่าบอกนะว่าเราผ่านแล้วว่าทำไมมันง่ายจุง ง่ายมากเลยอะปึ๊บกดแล้วแล้วไงต่อคะฮะถามจริงว่าหมดแล้วคือแบบว่าโคตรง่ายง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะก็บอกเลยว่าหลังจากที่ปอเนี่ยเล่นแมปนี้แล้วนะคะต้องไปหมั่นแปรงฟันบ่อยๆนะคะจะได้ไม่ฟันเหลืองนะคะทุกคนค่ะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย